สวัสดีค่ะ พบกับ Edam เข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำเต้าหู้ไข่โฮมเมดนะคะ สามารถทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่สามใบนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา นมจืด หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร เราตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตีแบบเบามือมากๆเลยนะคะพอเราตีทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระชอนรอง แล้วก็ตามด้วยผ้าขาวบางนะคะ รองข้างบนอีกนะคะ เพื่อให้เนื้อเขาออกมาเนียนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราตีไว้เรียบร้อยลงไปเลยค่ะ ค่อยๆนะคะนี่ค่ะ เราก็ได้เต้าหู้ไข่ที่เนื้อเนียนแล้วค่ะ แล้วเราก็มาทำการกรอกใส่ถุงได้เลยนะคะ น้ำก็จะใช้เป็นถุงที่ใส่สำหรับน้ำแข็งสำหรับหน้าร้อนของที่นี่นะคะ เราก็กรอกลงไปเลยค่ะ หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นลูกกลมๆแบบนี้เลยค่ะค่ะ พอน้ำกรอกเสร็จเรียบร้อยน้ำก็จะมัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ ให้แน่นเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งกัน การนึ่งนะคะ เราก็เปิดให้น้ำร้อนเราเดือดก่อนนะคะ แล้วก็เบาไฟให้หรี่ที่สุดนะคะ เบาไฟให้อ่อนเลยค่ะ แล้วเราก็นำเต้าหู้ไข่เราไปนึ่งนะคะ ปิดฝา น้ำจะใช้เวลานึ่งประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่แก๊สของแต่ละบ้านนะคะ
นี่ค่ะเต้าหู้ไข่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเอาไปประกอบอาหารตามเมนูที่เราชอบได้เลยนะคะ น้ำทำต้มจืดกินนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ